ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ ได้เข้าสู่งาน H! List 2023
Well, first of all, we are very pleased to be a part of today's event. Today's events represent significant collaboration with HELLO Magazine, and I'd like to congratulate all the winners of the Sustainability Award. Sustainability is a key strategy and a key cornerstone of UOB, and we are very supportive of all of the initiatives to advance sustainability in Thailand, to make Thailand a to live. Well, as I mentioned, sustainability is now a key strategy of UOB. We announced our net zero commitment last year, and we wanted to make sure that we are here to help all our customers transition towards a net zero so that Thailand can be a greener and a more beautiful place to live.
วันนี้จริงๆถือว่าได้มีโอกาสพบกับศิลปินหลายๆท่านนะคะ ต่อให้จะเป็น artist ในด้านไหนก็แล้วแต่ที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวเองอะแต่ละคนเนี่ยมีพลังในตัวเองที่จะขับเคลื่อนสังคมนี้รวมไปถึงทำให้สังคมนี้มีความตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของ sustainability แล้วก็การประมูลงานต่างๆในวันนี้แต่ละชิ้นงานเนี่ยได้รับความเห็นคุณค่าได้รับความสำคัญจากคนที่มาร่วมงานในวันนี้มาก พี่ขวัญเชื่อว่ามันเป็นจุดเล็กๆก็ตาม แต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในสังคมไทย ในฐานะจาก UOB นะคะ พี่ขวัญรู้สึกว่าในครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณค่าที่ทาง UOB เห็นแล้วก็ต้องการที่จะสนับสนุนสังคมไทย ให้มองเห็นความสำคัญในเรื่องของ sustainability ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ก้าวแรก แล้วก็ UOB มีความพร้อมที่จะสนับสนุนก้าวนี้ให้เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตค่ะ
ครูปานได้นำรูปมาร่วมประมูลในครั้งนี้ แล้วก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากงานวันนี้จัดได้ดีมากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมทำบุญกับทาง HELLO ขอบคุณ UOB ครับที่ทำให้งานวันนี้เป็นไปด้วย ความดีงามจริง ๆ ครับ
วันนี้นะครับเป็นงานของ H! List นะครับของ HELLO นะครับก็จริงๆดีใจมากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมาของ HELLO เขาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าปีนี้ก็เป็นธีมหลักในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมีงานประมูลต่างๆนะครับตั้งแต่นำกระเป๋าที่ทำมาจากพลาสติกนะครับมาประมูลกันแล้วก็บริจาคให้กับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงด้วยครับก็เป็นงานดีๆเพื่อสังคมอีกงานหนึ่งนะครับผม
ก็มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาเป็น part of งานของ HELLO ค่ะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ sustainability ด้วย ซึ่งเราก็สนใจอยู่แล้ว แล้วก็มา auction เก้าอี้แฟนออกไปด้วยค่ะ ก็ happy ค่ะ